สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะ สบายดียามแลงเด้อพี่น้อง สวัสดียามแลงเนาะจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้สิหกโมงแลงแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะทุกคนเนาะ เป็นวันหยุดหรือว่าเป็นวันพักเวียกพักงานของหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งในนั้นก็เป็นวันหยุดของเราด้วยนะคะทุกคน โอ้โหพี่น้องวิวแบบงามแฮงทุกคนโซนนี้นะ มุมนี้นะทุกคนแบบสวยมากเลย โอ้ยบ่ฮู้ต้นอิหยังคือกันนี่พี่น้องผู้ใดรู้คอมเมนต์บอกกันนำ ว่าต้นตาลก็คือบ่แม่นเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ตอนนี้น้ำก็ยืนอยู่สวน สาธารณะ อยู่เมืองไทยเนาะเอิ้นง่ายๆก็คือชื่อสวนว่า สวนจตุจักรพี่น้อง โอ้โหทุกคนบรรยากาศยามเย็นแบบร่มรื่นแฮงเนาะทุกคนเนาะ มองไปทางนั้นก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน หมอชิตนะคะทุกคน วิวยามแลงแบบดีมากแล้วก็คนนะพี่น้อง คือแบบคนเยอะมากนะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะเป็นวันพักเวียกพักงานของหลายๆคนพี่น้องเอ้ยหนึ่งในนั้นก็คือเป็นวันหยุดของเรานำเนาะพี่น้องเนาะเราก็ได้มีโอกาสนะ มาย่าง สวนหรือว่ามาย่าง อ่าเล่นอยู่ตลาดนัดจตุจักรเนาะทุกคนเนาะ หลังจากนั้นก็เลยย่างเข้ามาเล่นอยู่ในสวน สวนจตุจักรเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง ว่าสิดีส่ำใดแล้วก็คน คนคือแบบเยอะมากนะคะ พี่น้อง สิว่าจั่งใดแหละ นี่เห็นบ่ใกล้สิหกโมงแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นนาฬิกานะคะทุกคน เป็นหอนาฬิกา หอนาฬิกานะบ้านเราก็เอิ้นหอโมงเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็อดถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ได้เนาะจ้า ตอนแรกว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเดะนี่ รู้สึกว่ามื้อนี้คนหลายเนาะบรรยากาศคือคึกคักแรงอะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นคนไทยเนาะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะพี่น้อง ต่างก็พากันมุ่งหน้ามาที่สวนแห่งนี้นะคะทุกคน สิว่าจั่งใดแหละถือว่า คนไทยนี่โชคดีนะ ที่ มีสวน ให้เรามาเดิน อ่า เดินออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ ได้ได้สูบ อากาศเนาะ อากาศอันบริสุทธิ์ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โฮ ทุกคนบรรยากาศคือดีมากเลย วิวก็คือสวยมากแนะนำเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเนาะ สามารถเดินทางมาได้ง่ายมากเลยนั่งรถไฟฟ้า บ่ว่าสิเป็นไฟฟ้าใต้ดินเนาะก็มาลงที่สถานีสวนจตุจักรหรือว่าสินั่งรถไฟฟ้า อ่า บี ที เอส ก็สามารถมาลงที่สถานีหมอชิดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห จะให้พูดจังไดอะ สวนสาธารณะอยู่เมืองไทยนะทุกคนเห็นบรรยากาศหรือว่าเห็นคนเยอะแบบนี้นะ แต่ว่าขยะนี่บ่มีแม้แต่ชิ้นเดียวเลยเด้อ คือสิมาจังไดอะ อ่า เห็นสวนสา อ่า สาธารณะเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ คนเยอะแบบนี้นะคะ แต่ว่าขยะเนี่ยบ่มีแม้แต่หนึ่งชิ้น เพราะว่านี่ ทุกคนนะช่วยกันรักษาความสะอาดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ หกโมงพอดีเลยพี่น้องเลย นี่เนาะ เพราะแบบนี้ค่ะ ทุกคนคือแบบช่วยกันเนาะ รักษาความสะอาดนะคะ คนคือเยอะมากอะพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีแนมไปมุมใดก็คือแบบ มีแต่คนอะ ตอนนี้ก็จะเป็นทางออกนะคะ ทางออกทางเขาเนาะ ออกไปทางนี้ก็จะเป็นสถานี รถไฟฟ้า หมอชิดเนาะทุกคน โอ้ตอนนี้ก็เวลาหกโมงแล้วนะคะ บรรยากาศคือร่มรื่นมากอะพี่น้อง บรรยากาศดีอีหลีเนาะ ดูสิคะ สะอาดมากนะสวนสาธารณะที่เมืองไทย โอ้โห หกโมงแลง บรรยากาศคือร่มรื่นมากอะทุกคน โอ้โหบางคน คนเยอะแฮงมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะพี่น้อง พี่สาวเพิ่นมีคู่เด้บัดนี้พี่น้อง มาเป็นคู่นะที่นี่ส่วนมากวัยรุ่นเขาจะมาเป็นคู่ สวนจตุจักรนี่ส่วนหลายเป็นวัยรุ่นเนาะพี่น้อง ยับไปทางพุ่นก็จะเป็นสวนรถไฟ รถไฟกับแบบ อ่า วัยรุ่นแหน่กลางๆแหน่แต่ว่าสวนนั่น อีกสวนหนึ่งค่ะ จะแบบมีแต่ผู้เฒ่า นะ นี่ทุกคน สามารถมาออกกำลังกายเนาะ นั่งพักผ่อนเดินชิลๆเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าจะซื้ออาหารมาให้ปลาก็ได้นะคะ มันจะมีน้องเนาะพี่น้องเนาะ ในน้องก็จะมีปลาเนาะพี่น้อง ไผว่าสวนนี่งามในคอมเมนต์บอกกันนำที่สำคัญคือสวนจตุจักรนี่สะอาดแล้วก็บรรยากาศดีพี่น้อง วัยรุ่นน่ะวัยรุ่นเนาะ มักมาแหม ก็มีหลาย มีหลายรุ่นเนาะรุ่นเฒ่ารุ่นแก่รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ มีทุกรุ่นเลยแหละพี่น้อง ว้าว สวยมากแฮ่งค่ำคนแฮ่งหลายเนาะ โอ้โฮ อืมอิจฉาเดะคนมี โอ้โฮที่สำคัญคือสวนจตุสวนที่นี่คือเราสามารถนอนได้นะทุกคนดูสิฝรั่งนอนนะ อืมเพราะว่าสะอาดเดะหญ้าก็เขียวงามน่ะพี่น้อง สะอาดมากนะแล้วก็แบบถนนก็น่าเดินแรงอะพี่น้อง อือจริงๆนะไผบ่เคยมาก็ลองมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ขี้ตั๋วเดะเว้าความจริงเนาะจ้ะ อ๋อ วันหยุดก็ต้องได้มาตลอดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำก็ ชอบมาที่นี่นะมาแล้วก็รู้สึกว่า บรรยากาศดีเนาะหายใจก็ปลอดโปร่งอะพี่น้อง พอเราอยู่แต่กับตึกกับรถกับลาเนาะพี่น้องเนาะพอเราได้มาอยู่ในสวนจตุจักรหรือว่าสวนแบบนี้นะ ก็รู้สึกหายใจปลอดโปร่งนะ บรรยากาศรอบๆเด้อ สวนที่นี่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ มีห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเรามา อยากเข้าห้องน้ำก็สามารถเดินไปเข้าห้องน้ำได้เนาะมันมีสองฝั่งก็จะมีฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้นะทางเข้า แล้วก็ทางนู้นนะ เออเพิ่นมีเก้าอี้ให้เรานั่งนำเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้เด้อ ถ้าเราเดินเหนื่อยก็สามารถนั่งพื้นก็ได้เนาะก็นั่งเก้าอี้ก็ได้นะคะ อืม ดอกตะวันนี่ เพิ่นปลูกใหม่บ่จักนี่นะพี่น้องรุ่นใหม่เดะนี่ รุ่นเก่าที่เคยถ่ายน่าจะหมดไปแล้วอันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหม่ ไวขนาดเลยเนาะเพิ่นปลูกแป๊บเดียวอะ อือโอ้โฮ นู่นนะคะอันนั้นก็ โอ้โฮพี่น้องสิว่าจั่งใดอะ ในสวนเพิ่นน่ะมีทั้งกล้องวงจรปิดแหม เห็นบ่กล้อง ซี ซี ที วี นะ เพื่อรักษาความปลอดภัยนะ ว้าว ตอนเย็นๆก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายแบบนี้นะมาเดิน อืม <chuckles> ตอนนี้ก็จะมีคนมาถ่ายรูปเนาะพี่เนาะ วิวยามตอนเย็นคือดีมากค่ะพี่น้อง อืม ศาลาก็มีนะคะนี่ส่วนหลายเป็นวัยรุ่นเนาะพี่น้องเนาะวัยรุ่นมักมา ผู้เฒ่าก็มีเนาะ รุ่นใหญ่รุ่นเล็กมาได้หมดนะคะ โอ้พี่น้องต้องการสังเกตเบิ่ง หญ้าคือเขียวแรงอะ บรรยากาศคือดีสุดๆเลยนะคะ ปกติเขาจะเปิดน้ำพุพี่น้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้เปิดแล้วเนาะ นี่ก็เป็นศาลานะ เราค่ะสามารถขึ้นไปนั่งได้นะ แต่ว่าห้ามนอนเนาะพี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นบ่ให้นอนเด้ แหน่ คิดว่าจะบ่ได้เห็นเลาแล้ว เราเคยเลามานั่งตลอดเลย เวลาที่ข้อยมาข้อยก็จะเห็นเลาตลอดเลยพี่น้องลุงคนนี้เลาจะถือวิทยุมานำเนาะ อื้อหือ คิดว่าเลาบ่มา โอ้โฮ คือสวนที่นี่นะจะบอกว่ากว้างใหญ่มากนะคะทุกคน กว้างใหญ่ขนาดเดะ ดูสิ บรรยากาศคือชิลมากยามเย็น ทางนั้นก็จะเป็นสะพานเนาะพี่น้อง นี่ ก็จะซื้อหัวอาหารมาเกลือปลาเห็นบ่ นี่หัวอาหารเกลือปลา บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะโดยรวม แต่ว่าย่างไปทางพู้นคนก็บ่หลายปานใดเดะ แต่ว่าต้นๆนี่คนจะหลายเพราะว่าอยู่ริอยู่แบบใกล้กับ สถานีรถไฟหั้นนะพี่น้อง ก็จะบางคนก็บ่อยากย่างเข้าไปลึกเนาะ อืมประมาณนี้ผู้บ่าวข้อยนอนท่า บ่ไปทั่วทีปบ่รู้จักเขาเจ้าเป็นไผกันพี่น้องข้อยหยอกเด้อ โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบพระคุณทุกการติดตาม ลาแล้วเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย